Good afternoon, everybody. Today we are going to blender, grass sweep, and clean the toilet. งั้น at วัดถ้ำพญานาค งั้นเราไปดูเพื่อนๆกันเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ Let's go!
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมจะเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังทำใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นข้างในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไร มันจะไปจบที่ตรงไหน แต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้ม แต่มันก็ดีที่ยังน้อย ได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไป แค่คนที่เชื่อในความฝัน จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
Hi. What are your name?
My name is Narisara Chantharapu.
Oh, what are you doing?
I am doing sweep the floor.
Oh, good. How do you feel?
I am good.
Oh, great, great. งั้นเราไปดูเพื่อนคนต่อไปกันดีกว่าค่ะว่าทำอะไร ไปเลยค่ะ Hi, what is your name?
Hi, my name is Saipachanahi.
Oh, what are you doing?
I am doing sweep the floor.
Oh, great. How do you feel?
I am good.
Oh, great, great. งั้นเราไปดูเพื่อนคนต่อไปกันเลยค่ะ Hi, what is your name?
My name is Sudaporn Saison.
Oh, what are you doing?
I'm cleaning the floor.
Oh, good, good. How do you feel?
Oh, I'm great.
Oh, great. Hi, what is your name?
Hi, my name is Linda Dipo.
Oh, what are you doing?
I'm cleaning the floor.
Oh, good. How do you feel?
I feel good.
Oh, great, great. Hi, what is your name?
Hi, my name is Seksun Kumjadphai.
Oh, what are you doing?
I am cleaning the toilet.
Oh, how do you feel?
I am good.
Oh, great. Oh, hi, what is your name?
My name is Thanakorn Wathirat.
Oh, what are you doing?
I am cleaning the toilet.
Oh, great. How do you feel?
I happy.
Oh, great.
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็ได้เข้ามามีบทบาทในการมีส่วนช่วยในการทำประโยชน์ให้แก่วัดนะคะ โดยการ ลาดปูน ถูพื้นทำความสะอาดวัดกวาดลานวัดที่วัดถ้ำพญานาคกันนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราก็รู้สึกดีเป็นอย่างยิ่งมาก ที่ได้เข้ามามีส่วนช่วยทำให้วัดสะอาดยิ่งขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตาม ถ้าเพื่อนๆคนไหนว่าง ก็ช่วยเข้ามาทำความสะอาดวัดหรือบำเพ็ญประโยชน์ให้วัดก็ได้นะคะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ จบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
I am cleaning the toilet. I am cleaning the toilet. อะไรอีกเนี่ย โอ้ย เอาไป
Hi, what is your name?
My name is ธนากรโพวิลา
Oh, what are you doing?
Thank you.
Thank you for your attention.